ครับ สวัสดีครับ แตงโมพารวยกับสวัสดีครับ วันที่ 12 ครับ มิถุนายน พ.ศ. 2567 ครับ หลังจากแห่ถวายต้นผ้าป่าเสร็จแล้วครับ เสี่ยเอกกับเจ๊วันครับ ก็ได้มาจุดธูปเสี่ยงทายครับ อยู่พญานาคเก้าเศียรเนาะครับเนาะ ที่ช่างเสยกำลังเฮ็ดกำลังสร้างอยู่ครับ เสี่ยเอกกับเจ๊วันกำลังนั่งเนาะครับเนาะ ภาวนาครับ ขอโชคขอลาภครับ ก่อนสิจุดธูปนะครับ เจ๊วันกำลังนั่งภาวนาครับ เสี่ยเอกครับ กำลังจุดธูปครับ เก้าดอก นั่งอธิษฐานครับ ครับ อธิษฐานขอโชคขอพร ขอโชคขอลาภครับ ลูกหลานได้มาเฮ็ดผ้าป่ามาเมื่อวันที่ 12 มิถุนายนแล้วครับ อธิษฐานครับ สิจุดธูปเสี่ยงทายครับ มื้อวันที่ 16 มิถุนายน พ.ศ. 2567 ขอโชคขอลาภเนาะครับเนาะ ครับ จากองค์ย่าครับผม เขาจะจุดธูปเสี่ยงทายครับ งวดที่ผ่านมาเนาะครับ ก็เข้าเต็มๆ ครับ เสี่ยเอกกับเจ๊วันจุดอยู่วัดปู่เททอง หรือว่าวัดป่าบ้านเมิด 93 มาตรงๆ เนาะครับ ครับ แล้วก็เสี่ยเอกกำลังจุด ครับ กำลังจุดธูป กำลังจุดธูปครับผม รอลุ้นไปนำกัน ไหม้ไปเนาะ ไหม้แล้ว ไหม้แล้ว ว่าซั่นว่า ครับ จุดอีกจักหน่อย ว่าซั่นว่า ครับ ครับ เอฟซีก็มาหลายครับ ครับ เพราะว่าเป็นบุญผ้าป่าครับ วัดสาสนุบลวรารามครับ บุญผ้าป่าสร้างองค์พญานาคเก้าเศียรครับ ครับผม เสี่ยเอกกับเจ๊วันครับ อธิษฐานแล้วกำลังจุดธูปครับ เสี่ยงทายเนาะครับเนาะ เลขธูปเนาะครับ มันก็มีเข้ามีหลุดครับ ครับ เฮาก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ช่วงนี้เสี่ยเอกกำลังจุด เอาใหม่ๆ ว่าซั่นว่า มันค่อยไหม้ไปเร็วว่าซั่น ครับ ธูปครับ มาแล้ว มาแล้วครับ จุดติดแล้ว อ้าว กำลังเสียบลงไว้ครับ กำลังเสียบลงไว้ครับ เสียบลง ครับผม เสียบลงไปครับ เสี่ยเอกว่า เอา สาธุ ให้มางามเด้อปู่เอ้ย ว่าซั่นว่า ถอยมาครับ มานั่งถ่าก่อน ว่าซั่น นั่งถ่านั่งรอจักหน่อยเนาะ ว่าซั่นว่า ครับ เสี่ยเอกกับเจ๊วันก็มานั่งรอจักหน่อยครับผม ครับ ถ่าก่อน ว่าซั่น เสี่ยเอกว่า ครับผม ครับ กำลังนั่งถ่านั่งรอ เสี่ยเอกยกมือขึ้น ออกงามๆ เด้อปู่เด้อ เขียนให้งามๆ เด้อ ว่าซั่น ครับ นั่งนบมือจอกออยู่ครับ อธิษฐานให้มางามๆ เด้อปู่เด้อ เด้อย่าเด้อ ว่าซั่น ลูกหลานได้มาถวายต้นผ้าป่าแล้วมื้อนี้ ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างนำแล้ว ว่าซั่นว่า ครับ ขอให้เลขธูปออกมางามๆ ครับ ก็มารอลุ้นไปพร้อมๆ กันครับ ว่าเลขธูปสิออกมางามบ่ครับ สิออกมาตรงกับเลขนกครับ อยู่หม่องนี้แหละครับ ที่หม่องช่างเสยเฮ็ดกับช่างเสยสร้างนี่แหละครับ ครับ องค์ย่านี่แหละ องค์พญานาคเก้าเศียรครับ เลขที่นกฮ้องบอกนะครับเนาะ ก็คือ 469 นะครับ มื้อนี้เสี่ยเอกกับเจ๊วันจุดธูปครับ เลขธูปสิออกมาตัวใด สิตรงกับเลขยอดผ้าป่าบ่ครับ ก็มารอลุ้นไปพร้อมๆ กัน ก็ติดตามไปพร้อมๆ กับแตงโมพารวยว่า เสี่ยเอกกับเจ๊วันสิจุดธูปได้มาตัวใดเนาะครับเนาะ เสี่ยเอกก็นั่งนบแล้วนบอีกเนาะครับ ออกมางามๆ เด้อ ว่าซั่นว่า เจ๊วันก็นบคือกันครับ ก็หันหน้ามากระซิบกัน สิออกได้ตัวใดตัวเสี่ยเอก ว่าซั่นว่าครับ เสี่ยเอกว่าใจเย็นๆ ว่าซั่นว่า โอ้ ยุงก็หลาย ว่าซั่นว่า ใจเย็นๆ เดี๋ยวก็มาครับ โอ้ เสี่ยเอกนบแล้วนบอีก สิมาตัวใดเนาะ สิมาตัวใดครับ กำลังไหมลงครับ เอาไหมลงแล้ว เอามาตัวแรก 6 พว มาแล้ว ว่าซั่นว่า 6 พว สอดขึ้นมาแล้ว ว่าซั่น 6 มาก่อนครับ เอามาแล้ว มาแล้ว ว่าซั่นว่า ใจเย็นๆ เด้อ ว่าซั่น ฮ้อนเขาอดเอา ว่าซั่นว่า ครับผม มาแล้ว มาแล้ว 6 มาแล้ว ว่าซั่นว่า ครับผม เสี่ยเอกหันหน้ามาบอกเอฟซี
เพิ่งบอกเพิ่นลงมา
6 มาแล้ว มาแล้ว ว่าซั่นว่า ครับผม ครับ รอจักหน่อยเนาะครับเนาะ ครับ ยุงกะหลายพอยุง ว่าซั่นว่า ครับ กำลังมาครับ ตัวที่สองนี่แม่นหยังน้อ ว่าซั่นว่า ครับ ก็รอลุ้นไปนำกัน ครับผม ครับ เสี่ยเอกถามเจ๊วัน โอ้ แม่นแล้ว แม่นแล้ว ว่าซั่นว่า ก็รอลุ้นไปนำกันเนาะครับเนาะ ว่าสิตัวใด ครับผม ครับ ก็ติดตามไปพร้อมๆ กันครับว่ามื้อนี้เสี่ยเอกกับเจ๊วันครับ สิจุดธูป ครับ สิได้ตัวใดครับ ติดตามไปพร้อมๆ กันครับ มาแล้ว มาแล้ว ว่าซั่นว่า ตัวที่สองกำลังมา ว่าซั่น ครับ ก็ติดตามไปพร้อมๆ กันว่าตัวที่สอง ตัวที่สามสิเป็นตัวใดเนาะครับ ตัวแรกก็คือ 6 มาแล้วครับ ก็ติดตามไปพร้อมๆ กับเสี่ยเอกครับ
6 มาก่อนหมู่ 6 มาตัวแรกครับ พี่น้อง รอบที่สองครับ 6 มาตัวแรกครับ รอบตัวสอง
ปู่กำลังเล่นงานอยู่ ค่ะ เอาเป็นยังไงล่ะ พร้อมอยู่ พร้อมอยู่ ใช่
มันบอกกับไผ
เป็นเงินนะพี่เด้อ
เนาะ เขียนโดนเต็ม
ถามว่ากำลังหาเรื่องง่ายเลย
อันนั้นเขียนเบิดเดียว
มันอยู่อัน เออ เขียนเบิดเดียวเลย ตรวจเลย แต่ว่าสิอยู่สี่จากสี่หา สี่สร้างกับหลายเลย 97 บาท มันหกอีกดีเลย
หกเลย
หกอีกแล้ว
บ่หัวหกกับหัวห้า
หกอันนั้นน่ะ เราก็ว่าก็หกเก้าหกเนาะ
ตรงๆ เลยงวดนี้
อ๋อ จะปากแตกด้วย ธูปแตกด้วย ข้างขางหรือว่า ผ่ากลางอะ
ผ่ากลางเหรอ
ผ่าข้างขาง
ผ่าหลัง
ผ่าขาง ผ่าหลัง
เบิ่งไว้ตัวจะปล่อยแตก
เอาแตกสามโตเลยนะบัว
แตกพวก
แตก
ผ่ากลาง บ่ทัน
ต้องลุ้นจักหน่อย รางวัลที่ 1
โอ้ งามงามงาม
หาเตรียมลอตเตอรี่ไว้ให้ด้วย
หมดแล้วเด้
เอาบ่
ขายดีแท้
ป้าดว่ะ
บ่ อันเลขอัน 6996
6996 เบิดแล้ว
อันพ่อแม่เราใส่ชุดไทยสีชมพู เรากำแล้วลูบไปลูบมา ผู้หนึ่งจ้องอยู่ เจ้าสิเอาบ่เอา เจ้าบ่เอา หนูเอา เราเลยดึง
ดึงเอาเลย เปิดเลยดิ
ผมเล่นอยู่ ผมว่าสิมีคนคิดมักบ่เลขตัวนี้
เลขหยัง
เลขหยังล่ะบัดนี้
หมุนไปปุ้ย
7 บ่
7 หรือ 2
คือมีหอน คือมีหอนง่วง
พญานาคนะ
นอนพญานาค
7 นะ
เป็น 7 หรือว่า 7 เลย บ่ 7 กับ 9
เป็น 997 กับ 996 669
เล่นสามกลับมันง่าย
667 เนาะ 667 66 กับ 997 เนาะ
เออ 997
เล่นสามกลับ
997 กับ 667
เขาอ่านท่อนคือ 799
บ่ต้องไปโต๊ด เล่นสามกลับไปเลย
667
เอ้า กลับเลยบ่
ออกแล้ว ออกแล้ว
โอเค
667
สาธุ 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 สาธุครับ
ไหนบ่ 79 76
เอ้ย สามพญานาคของ 7
667 หัวปู 997
หัวปู 997 ไอ้ว่ามันบนปู 997
โอ้ย มันใช่เอาทำไม
โอ้ เอามาเลย มาถวายเลยไหม
เอา โอ้ย สุภาพแม่นปูบอกตัวเองมาจุด